สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกม Among Us นั่นเองนะครับยู ก็จะบอกว่าเป็นเกมตอแหลแห่งชาตินะครับ คือเราเนี่ยถ่ายถึง อี พี ประมาณ อี พี สามสิบ อืม สามสิบสี่ นะครับทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาถ่าย อี พี ที่ สามสิบห้า กันนะครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงเกมก่อนนะ โอเคนะครับทุกคน วันนี้เรามีตัวช่วยของเรานั่นก็คือ ขนมนะครับ คือทุกคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเล่น Among Us แล้วครับ เวลาเป็นฆาตกรเนี่ยอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลากินขนมเนี่ยต้องแซ่บแน่นอนครับ เป็นผงกุ้งนะทุกคน เป็นรสกุ้งแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดนิดนึงนะทุกคน ซีดมากกับเป็นฆาตกรมันอาจจะช่วยคุณให้ตอแหลได้เก่งขึ้น งั้นวันนี้จะมาแนะนำขนมใหม่กันนั่นก็คือ ขนมนี่แหละครับ ขนมนี่แหละครับ ตะวันสูตรใหม่ครับ คือสูตรกุ้งตะวันกุ้งกรอบนะครับ เป็นแบบว่ากินแล้วแซ่บแซ่บซีดกว่าเดิมนะครับทุกคน คือจริงๆเนี่ยผมก็ลองกินแล้วนะมันแซ่บมากแล้วผมเล่นเนี่ยเป็นฆาตกรเนี่ยมันแบบ แบบเป็นอะไรที่แบบ มันเข้ากันดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมากินไปด้วยเล่นไปด้วยกันนะครับทุกคน แล้วนี่จะมาถ่ายแค่หนึ่งตาเท่านั้นนะครับ มาเรามาดูกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอปรับหน้าจอเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย yes let's go เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อนนะ โอเคครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับ ไปลุยกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมหาห้องก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมากินรอ กินยั่วรอ โอเคครับ เพราะว่าอะไรมันขวางขวางจอผมเนี่ย impostor สามเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอา impostor ประมาณห้าคน เฮ้ยตอนนี้ไปแล้วขอกินยั่วก่อนสิ ไม่มีขนมเขาจะรู้ว่าผมกินขนมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ขอ map airship หน่อย โอเค นี่ครับ นี่ครับ น่ากินมาก จะบอกว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ หาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าซื้อที่ไหนนะครับ แต่เซเว่นเลเว่นอาจจะมีเนาะ แต่ว่าผมเคยซื้อแต่โลตัสอย่างเดียวเนาะทุกคน เรามากินกันเลยดีกว่านะครับ รอคนเข้านั่นเอง เว้ยยังยังยัง ทำไมไม่ให้ผมสตาร์ทก่อนเลย เขาจะรู้ว่าผมกินขนมวะทุกคน อ้าวสตาร์ทไปแล้ว นี่ห้องเดิมนี่นะผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินยั่วรอ นี่ครับ นี่ครับ อืม คือบอกว่าอร่อยมากอะ ทำไมต้องกินยั่วกันด้วยเนี่ย คือถามหน่อยทำไมต้องกินยั่วด้วย อยากกินยั่ว อยากกินยั่ว มันหิว ข้าวเที่ยงกินแล้วแต่ว่ามันหิว แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งอร่อยมีผงหวานด้วย อืม หาซื้อได้ที่โลตัสนะครับ เอาขนมหก จะเป็น crewmate อ่ะ โอ้ยพอเลย เอามาหกแป๊บนึง ย้ายเมาส์มาก่อน เมื่อกี้มีแผ่นรองเมาส์อยู่ เดี๋ยว โอเค อืม กินยั่วมาก อืม อืม ก็ทำผักกันแล้วครับ อืม ไข่เปล่า ต้องมีดูดนิ้วด้วยนะ มันมันจริงอ่ะ อืม ห้องนี้ ห้องนี้ อุ๊ย ประตูจะปิดแล้ว ต้องรีบออกก่อน ของกินยั่วเลยดีกว่า อร่อยเลย เอ้ยมันเคยแก้ขโมยอ่ะ อืม มันต้องอร่อยด้วยนะ กินยั่วมาก กินยั่ว อุ๊ย ระหว่างพักเรามากินดีกว่า ระหว่างพักทุกคน อืมอืมบับเลยสองคนเหรอ เมื่อกี้เหมือนจะตายคนเดียวนะ หรือว่า คนหนึ่งเอาเกมหรือว่าตายพร้อมกันไม่รู้เมื่อกี้ไม่ทันดู เมื่อกินยั่วอยู่ อืมอร่อยจริงอ่ะ อืม เพื่อนอยู่กับเรา หนึ่งสอง อันนี้เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม สีขาว หนึ่งสองสามสี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเราหนึ่งสองสามอยู่ด้วยกัน วัวใครดีอะ ซี่บีบหรอ เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอคะ ผมจะโหวตใครดีเนี่ย สีขาวแล้วกัน ผม skip ไปก่อนผมไม่รู้ skip ไปก่อน skip ไปก่อน skip ไปก่อน skip ก่อน เมื่อกี้เราก็อยู่ด้วยกันนี่สีชมพูสีเหลืองแต่สีชมพูโหวตช้า มันยั่วมากไหม มันคือยั่วมากอ่ะพูดจริง เออ เพราะซีเป็นไม่กี้อยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ เออใช่ เออ ดีนะ skip ให้ดีนะ skip ให้สีสีเหลืองดีนะ skip ให้ สีครีมออกเหลืองๆนิดหน่อยอ่ะ ดีนะ skip ให้ ดีนะ skip ให้เพื่อน อุ้ยมีคนรีบไปแล้ว แค่คอมมูดีกว่า มันหมุนยังไงนี่ จุดสีแดงดับแต่อัปเดตใหม่ไม่ดับแล้ว แก้ไปเลยนะสีดำไม่ใช่สีแดง ระหว่างนี้ผมไปเอ่อทำ quest ก่อนได้ไหมทำ quest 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 ชึบขยับไม่ออกโอเค โอเคระหว่างนี้เราไปทำ quest รอครับ แล้วที่นี้จะฆ่าปะเนี่ยจะฆ่าปะเนี่ยเฮ้ย จะฆ่าปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ยมีปิดประตูด้วยเขาจะฆ่าเราหรือเปล่า อุ้ย อู้อู้เหมือนมีใครเดินตามมาสีดำ สีดำจะฆ่าพี่นะ อย่านะอย่านะสีดำ ชึบโอเค โอ้โอ้โหเขาปิดประตูรัวๆเลยอะเมื่อกี้ มันมีแฮกเกอร์อยู่เนี่ย ถือทีเดียวกว้างๆ ชึบโอเค ลองเลยไปทำรอเฮ้ย สีดำเฮ้ย ใครมุดท่ออะ วัด เฮ้ยเมื่อกี้ใครมุดท่อเหรอ เมื่อกี้ใครมุดท่ออะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมุดขึ้นมาเอ้ยมีปิดประตูด้วย ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีขาวขาวแน่นอนอีกอันนึงคือ สีแดงเหรอ เฮ้ย สีแดงจริงเหรอ ไม่ได้เสียอะไรไม่อยู่แล้วบ้างเฮ้ย บัตตี้เนมแน่นอนครับ บัตตี้เนมแน่ๆชัวร์เลย เดี๋ยวเรารอให้ไฟมันมาก่อน กลัวเขาจะฆ่าเราวะดิ ฮัลโหล
ฮัลโหล นางทำไมเมื่อกี้น้องโวยวายใส่กูใช่ไหมในโรงเรียน
ไม่ใช่ อืม
ฮะ ใช่ไหม
อืม อืม
ก็มันต้องพูดดีๆบอกดีๆเขาชวนพา
อืมอืม
เขาชอบโวยวายอ่ะ
อัดคลิปอยู่
โอเคโอเค
ลุงไหนโทรมาอะไรเนี่ย เหลือตอนนี้เหลือนี่นี่ ชัวร์เลย ผมว่าชัวร์ถ้าไม่ชัวร์ก็อันเนี้ยโหวตเนี้ยออกไปแล้วถ้าไม่ชัวร์อีกก็โหวตเนี้ยออกไปเราตบปุ่มอีกได้ไหม เพราะวิดีโอเมื่อกี้อยู่นี่กันนี่ถ้าไม่ใช่สีแดงนี่น่าสงสัยคนต่อไป เพราะเมื่อกี้เขายังไม่มาเลยไม่ใช่หรอ เออบัสนีมา หรือเปล่า กินยั่วให้ดูเลย กินยั่วให้ดู กินยั่วดู กินยั่วกินยั่ว อืม อ้าวใช่ ใช่วัสซี่เนมมาทุกคน อืม พอดีเลย เออ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้นะ